ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินปิดปากเงียบ ตึกถล่มกลางกรุงอาคารสตงเงียบสนิทประชาชนถามหาความโปร่งใสหายไปไหน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินแห่งใหม่ซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างสูง สามสิบ ชั้นพังถล่มลงมาอย่างไม่คาดคิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะเกิดแผ่นดินไหวที่ประเทศเมียนมาส่งผลกระทบมายังประเทศไทยทำให้มีคนงานติดอยู่ในอาคารดังกล่าวเกือบ หนึ่งร้อย คน หลังจากเหตุการณ์ผ่านไปกว่า ยี่สิบ วันเจ้าหน้าที่สามารถลดความสูงของซากอาคารในโซน A และ D จากเดิม เก้าจุดเจ็ดแปด เมตรลดลงอยู่ที่ เก้าจุดสามห้า เมตรส่วนโซน B และ C ยอดซากอาคารที่สูงที่สุดอยู่ที่ แปดจุดห้าแปด เมตรถือว่าลดลงเหลือ เจ็ดจุดสี่หนึ่ง เมตรภาพรวมความสูงเฉลี่ยลดลงมา หนึ่ง เมตรหากยังสามารถคงระดับนี้ไว้ได้คาดว่าภายในสิ้นเดือนเมษายนนี้ความสูงจะลดลงจนถึงระดับพื้นชั้นที่หนึ่ง ขณะเดียวกันตำรวจชุดทำคดีอาคารสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินถล่มได้สอบปากคำพยานแล้วกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ปากแต่ยังรอหลักฐานเอกสารแบบก่อสร้างและการตรวจรับพัสดุของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน รวมถึงหลักฐานอีกหลายรายการ อย่างไรก็ตามผู้แทนจากสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินกลับปิดปากเงียบสนิทเมื่อถูกสื่อมวลชนจี้ถามถึงความคืบหน้าในคดีอาคารถล่มโดยอ้างว่าผู้บริหารติดธุระไม่สามารถให้ข้อมูลได้อย่างครบถ้วนคำตอบที่ได้รับกลับจุดชนวนความสงสัยและความไม่พอใจอย่างยิ่งในสังคมออนไลน์ หลายคนตั้งคำถามด้วยความสงสัยและผิดหวังว่านี่คือการแสดงออกของหน่วยงานตรวจสอบที่ควรเป็นกลางและพร้อมให้ข้อมูลต่อสาธารณะจริงหรือ ในขณะที่เอกสารสำคัญที่อาจนำไปสู่ความกระจ่างยังคงล่องหนและผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินยังคงเงียบหายท่ามกลางกระแสความไม่พอใจผู้แทนจากสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินกลับย้ำเพียงว่าจะส่งเอกสารภายในเดือนนี้โดยไม่มีการระบุวันที่ที่ชัดเจน ชาวเน็ตพร้อมใจกันตั้งคำถามถึงความโปร่งใสและความรับผิดชอบของหน่วยงานรัฐหากหน่วยงานที่ทำหน้าที่ตรวจสอบยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยข้อมูลแล้วใครกันที่จะสามารถตรวจสอบหน่วยงานตรวจสอบได้ความเงียบในครั้งนี้กำลังกัดกร่อนความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อองค์กรที่ควรเป็นเสาหลักแห่งความโปร่งใสของประเทศ